สวัสดีครับ ผมเต้จาก TEvergreen Adventure ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวและ unbox นะครับ product ใหม่ของเรากระเป๋ากันน้ำนะครับ Dry Pack นะครับ ตัวนี้มีขนาด สี่สิบ ลิตรนะครับ บรรจุของได้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋ากันน้ำที่เหมาะกับสาย Extreme นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาทางน้ำหรือว่าสาย Adventure นะครับ ควรคู่กับกระเป๋าตัวนี้มากเลยนะครับ เราจะ unbox ให้ดูนะครับว่าข้างในนะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ในแพ็กเกจตัวนี้นะครับผมนี่เลยนะครับแพ็กเกจก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แกะมาแล้วนะครับ ก็จะมีตัวกระเป๋า หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีสายสะพายสองสายนะครับ ตัวนี้เอาไว้สะพายข้างหลังนะครับผม ตัวกระเป๋านะครับก็จะมีสกรีนโลโก้เลยนะครับ Thai Adventure นะครับ ตัวนี้ EDEN PACK นะนะครับ นี่สวยงามนะครับ เป็นรูปช้างด้วยนะครับ สื่อถึงความแข็งแรงนะครับ ทนทานนะตัวนี้นะ สาย Adventure ชอบเลยนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะมี บอกวิธีการใช้นะครับ วิธีการเก็บนะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว กระเป๋านะก็จะมีตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ เวลาเราม้วนเก็บเนาะก็จะใส่ล็อกไว้ได้นะครับ นี่เลยนะครับนี่ แล้วก็ข้างหลัง นะครับ ข้างหลังตรงที่ตัวตูดมานะครับ จะมี ช่องที่เอาไว้ใส่เป็นสายสะพายสอง ข้างเลยนะครับ เอาไว้สะพายข้างหลังได้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ตัวกระเป๋ากันน้ำ EDEN PACK นะครับ ตัวนี้ขนาด สี่สิบ ลิตรนะครับ มีให้เลือกสองสีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีดำสายลุยนะครับ หรือว่าสาย Adventure นะครับ ตัวสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ ขนาด สี่สิบ ลิตร เหมาะกับสายกีฬาทางน้ำหรือว่าพวกกีฬา Adventure Extreme นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับ ที่ TEvergreen Adventure ครับผม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอบคุณครับ